มักหลายมันบ่
เมื่อกี้หนูกินน้ำมะพร้าว
อืม ลมข้างนอกแห้งแห้งมื้อนี้
หืม เบือกหอย น่าอร่อยเนาะ
อร่อยมาก กินได้ทุกวันไม่เบื่อ สวัสดีค่ะมาเด้อ ตำเหลา ตำเหลากุ้งสดหอยแครงค่ะทุกคนมากๆค่ะ ไม่กินแซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะ <coughs> สมาบุพริกแห้ง ขอโทษขออภัยด้วยหลาย อืม แซ่บมาก มาเด้อค่ะ ทำมีอะไร อืม กวางตุ้งดอก อืม อืม ซื้อมาสวยมาก <laughs> อืม แซ่บมาก ถ้ากินแล้วตำเนาะ พาสิมากินน้ำ ตำได้เสมอเมนูตำได้เสมอขั้นโมเมนต์รส มันบ่คะ เมนูมาก อืม นี่ผัดหมี่น้ำเด้อค่ะ ผัดหมี่แบบเล่าๆแบบบ้านๆ อืม กินผัดหมี่ยังสีเนี่ย คือพอ ตอนเป็นเด็กหน่อยไหมคะ สมัยเป็นเด็กเนี่ยชอบชอบ ผัดหมี่ ถ้าคุณแม่เราอยู่นะ คุณแม่เราสิผัดใส่
อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
มันเผ็ด
คุณแม่เราสิผัดใส่ไข่
มันเผ็ดไหม
ไม่ค่ะเราก็สิเจียวหอม
อยากลองกิน
นี่ไงคะลูกเราก็สิเจียวอันกระเทียมใจ หอมหอมแซ่บ
กินได้ไหม
ได้ค่ะ เพิ่นผัดขายตัว
อือหือ
เป็นไงอร่อยไหม
อร่อย
อืม เดี๋ยวยายมาให้ยายผัดให้กิน ยายลุงผัดอร่อยนะ
เอา
เดี๋ยวรอยายมาก่อนนะ คุณแม่เราสิผัด ผัดใส่ไข่ แล้วก็สิมี หอมเจียวมันเป็นหอมเจียวกระเทียมเจียว
หนูขออะไรทั้งถุงเลยได้ไหม
ได้ค่ะ
อร่อยมากเลย
อร่อยไหมคะ
หนูเคี้ยวข้าวอยู่มันเคี้ยวไปด้วยกันมันอร่อย
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะชอบ
<laughs> แซ่บร้ายมันมา คลิปนี้กินยาวๆไปเลยเด้อ ได้ข้าวปุ้นใส่กับเลิศเลิศเด้อเข้ากัน เริ่มเอาส่วนมา อืม แซ่บ ตำเหลา เป็นไง อร่อยไหมคะ แม่เฟอร์
ฮะ
อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยค่ะ มากหลายมันวะ
ไม่เมื่อกี้หนูกินน้ำมะพร้าว
อืม ล่มของนอกแห้งแห้งมันเนี่ย
หืม เบือกหอย น่าอร่อยเนาะ
อร่อยมาก กินได้ทุกวันไม่เบื่อ ต้นงามงาม
ผัดหมี่มันหวาน พรุ่งนี้ซื้อให้กินอีกได้ไหม
ได้ ถ้าเขาขายนะ มัก ผักยกก่อน เผ็ด